โควิดโคใจหายแล้วครับผมแต่เหมือนแต่ยังไม่แน่ใจว่าเป็น Long Covid ไหมครับผมแต่รู้สึกว่า เหมือนไปทำงานมาแล้วตอนนั้นเราโดนอากาศอะไรเงี้ยเราเป็นคนแพ้อากาศอยู่แล้วก็ยัง เสียงอาจจะยังไม่หายดีครับผมแล้วก็แบบมีเพลียๆบ้างนิดหน่อยเอาจริงน่าจะติดมาจากพัทยาตอนถ่ายนิ่งเฮียครับแต่ก็ไม่มีใครเป็นอะไร มีเฮียกับหนูนี่แหละ
มีเราคนเดียว อ๋อ
<laughs> กลับมาแล้วครับ <laughs> จ้างได้ครับ <laughs> เรายังไม่รู้ว่าเราเป็น Long Covid ไหมแต่เขาบอกว่าใครเป็นโควิดครั้งที่2ก็ต้องเช็คปอดด้วยครับผมตอนนั้นว่าจะไปตรวจแต่ตื่นมารู้สึกเจ็บคอก็เลยนอนต่อเรายังไม่ว่างไปตรวจฮะแต่ก็ น่าจะไปตรวจเร็วๆนี้ครับผมก็กลัวเป็นอะไรเหมือนกันหนูตอนนี้เสียงครับผมเสียงกลับมาร้องเพลงยังไม่ได้ขนาดนั้นแต่อาการดีขึ้นดีขึ้นแล้วครับผมหนูเป็นคนที่แบบโฟกัสเสียงมากเพราะว่าหนูเป็นคนร้องเพลงทุกวันถ้าเป็นตัวเราเรายังแพ้อากาศที่ยังรู้สึกแบบว่า
หรือว่าเขาร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงแต่หนูแบบร้องเพลงทำเพลงอะไรเงี้ยหนูเลยแบบ ซีเรียสมากน้องจะเป็นคนนอยเรื่องเสียงมากเพราะว่าต้องใช้เสียงชอบในการร้องเพลงเงี้ยหนูจะเรื่องเสียงน่าจะเครียดเป็นพิเศษเลยครับผมแต่ตอนนี้ก็โอเคแล้วครับของซีรอบแรกหนักมาก หนักมากจนแบบว่า ไม่ได้ไปโรงพยาบาลจนแบบไปก็ได้ครับไปอยู่ด้วย <laughs> เพราะว่าดูแลตัวเองไม่ไหวเหมือนกันตอนนั้นฮะแต่รอบสองแค่เจ็บคอครับผมโอ้ยต้องขอบคุณที่ทุกคนเป็นห่วงมากเพราะว่าช่วงที่เป็นก็ไม่มีอะไรทำเหมือนกันก็ต้องพักฟื้นพักตัวเหมือนกันก็อ่านทวิตถ่ายทวิตให้กำลังใจเห็นอะไรแบบให้กำลังใจอะไรก็รู้สึก happy มากๆครับผมที่ทุกคนเป็นห่วงก็จริงๆจริงๆทุกร้านเลย ที่แฟนคลับหรือ zunshine ซันโซนานุที่แบบว่ามาช่วยร่วมฉลองกันก็ ยินดีครับผมยินดีรู้จักทุกคนที่มาติดตามกันครับผมก็ฝากซีพฤกษ์ด้วยครับ <laughs> Twitter ซะส่วนใหญ่เลยครับผมไม่ค่อยแบบจริงๆแบบ ไม่ค่อยเวลาช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลเท่าไหร่ครับผมใช่ เพราะว่ามีหลายโปรเจกต์แบบเยอะมาก
อืม
เรารอติดตามกันวันนี้ก็มา fitting เจ้าสาวในสายลมนะครับผมก็เป็นโปรเจกต์ของทาง Change ช่องวันนะครับผมรู้สึกดีใจมากที่แบบว่ามีนักแสดงเยอะมากที่แบบว่ามากหน้าหลายตาที่แบบว่าเป็นนักแสดงชั้นนำก็รู้สึกแบบ enjoy กับการได้แสดงร่วมงานกับคนใหม่ๆมากๆก็ เป็นน้องครับผมรู้ว่าตัวเองเป็นน้องฝากเนื้อฝากตัวด้วย
ตื่นเต้นไหมคะ
<laughs> ขำมากตอนแบบ ผู้ชายใครเล่นบ้างอายุเท่าไหร่บ้างเปิดมาเอ้าเราเด็กสุดนี่หว่า
เออเพราะงานก่อนหน้านี้เราก็อาจจะโตสุด
ใช่ใช่แก่แล้วฮะปวดหลังด้วยตอนนี้ปีหน้าก็จริงๆ อยากให้รอติดตามครับผมก็มีอะไรแบบว่าน่าสนใจเยอะมากๆอุบไว้ก่อนเร็วๆนี้ฮะงานคู่มีทุกเดือนอยู่แล้วครับ
<laughs>
หมายถึงซีรีส์เหรอครับผมก็รอติดตามครับผมเราดูกันว่าจะเป็นยังไง อยากมีซีรีส์กับหนูเหมือนกันไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าครับใครก็ได้ครับผมที่จะเอาซีนุนิวไปแสดงนะครับ character ที่น่าสนใจหรืออะไรได้หมดเลยครับผม ว่างไปแน่นอนครับผมแต่ละคนบอกว่าหาคิวยากจัง
ใช่
มีครับมีปีหน้าก็มี fan meet ต่างประเทศที่ติดต่อมาแล้วครับผมแล้วก็ fan meet ก็คุยกันอยู่ครับว่าจะจัดเดือนไหนครับผมก็รอติดตาม เพราะว่าเราก็ทำงานไปด้วยแล้วก็ มีหลายอย่างมีหลายโปรเจกต์ครับผมก็ยังแบบเวลาไม่แน่นอนใช่แต่นิ่งเฮียภาคพิเศษภายใน ไม่ธันวาก็มกราแน่นอนนะครับผม
จะได้ชมกันเลย
จะได้ชมกันครับมีหลาย EP ด้วย หนูใช่ไหม หนูเป็นคนฮอตไปแล้วนี่เดินกับหนู หนูฮอตมากเลยเนี่ยแฟนคลับหนูเต็มเลย แฟนคลับหนูแล้วก็ถามเฮียด้วยนั่นแหละชอบแซวพูดอย่างนี้ตั้งแต่รักแท้นะครับผมหนูก็แบบเฉิดฉายมากขึ้นในวงการไปรายการไหนก็มีแต่คนเอ็นดูหนู แต่จริงผมรู้สึกว่า
แต่รักษา
ด้วย character หนูเองด้วยแหละที่มีความแบบตะมูตะมีแบบน่ารักบูบีแล้วก็แบบ คำพูดคำจาอะไรอย่างเงี้ยพูดไปก็มีคนฟังก็หลงไป
อืม
ใช่
เราก็หลงเนาะ
อ่า
หลงตั้งนานแล้ว
เออ
<laughs> เอ็นดูเอ็นดูรักรัก